คลื่นสมองของชาลีในสภาวะหลับเนี่ยเริ่มใกล้เคียงกับ delta wave ของคนปกติแล้วนะครับ แล้วว่าพลังพิเศษของชาลีเนี่ยอาจจะหายไปแล้วจริงๆ
อาจจะ แปลว่ายังไม่ 100% เหรอครับ
ยังครับ ตอนนี้คงต้องรอดูผลต่ออีกสักระยะ แล้วก็ต้องรอชาลีตื่น จะได้ทดสอบกันอีกรอบหนึ่ง
ทดลองเหรอ ทดลองอะไรอีกอะ แล้วนี่เมื่อไหร่ชาลีจะตื่นเขาหลับไปแบบนี้ 4-5 ชั่วโมงแล้วนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ตอนนี้ร่างกายของชาลีปกติดี
ปกติเหรอแบบนี้เรียกปกติเหรอ ใจเย็นก่อนพี่เบ๊บ ถ้าชาลีไม่ฟื้นขึ้นมาใครจะรับผิดชอบผมถามหน่อย สำหรับพวกคุณเนี่ยเขาเป็นแค่หนูทดลองเหรอ
พี่เบ๊บ
ชาลี ชาลีเป็นไงบ้างเนี่ย
พี่ตกใจเหรอ
ตกใจสิ มึงหลับไปนานมากนะ กูเป็นห่วงมึงอะ
นี่ คุยกันเสร็จหรือยังครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเชิญนะครับ พอดีว่าผมจะทำงานต่อ
หยุด ผมจะไม่ให้ชาลีเป็นหนูทดลองแล้ว ได้ยินไหมคุณพีท
พี่เบ๊บ พี่เบ๊บฟังผมก่อนสิครับ การทดลองไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะพี่ พี่ก็รู้ผมตั้งใจกับการทดลองนี้แค่ไหนอะ ผมมั่นใจว่ามันต้องสำเร็จ
ถ้ามึงทดลองยาแล้วมึงไม่ฟื้นขึ้นมาจะทำไง พอได้แล้วชาลี
พี่ก็รู้อะว่าไอ้โทนี่มันกลับมาแล้วอะ ยังไงมันก็ไม่ปล่อยเราแน่ ถ้าเราทำยาสลายทักษะสำเร็จอะ ยังไงก็ไม่มีใครมาเอาผลประโยชน์จากเราได้ ผมขอเวลาอีกนิดนึงนะ
โอเค กูไม่ได้อยากให้มึงทำหรอกแต่ถ้ามึงจะทำ ก็ทำให้สำเร็จ เข้าใจไหม
หม่าม้าน่ารักที่สุดเลยครับ
ไม่ต้องเลย อะไร ต้องมาทำน่ารักเลยนะ ชาลี ถ้าครั้งหน้ามึงทำแล้วเป็นแบบนี้อีก กูจะไม่ให้มึงทำแล้วนะโอเคไหม
ครับผมสัญญา
This a rap to recap from the background มีเรื่องที่เรายังคงสงสัยในใจซึ่ง that round ในทางที่มืดมัว ไม่กลัว 'cause right now We come back with the team และพร้อมจะซิ่งซะยิ่งกว่า NASCAR Cause level up We don't quit your shot but never say no. Level up We will never be the same ลงมาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์.